สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ ร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอครับผม A2159 นะครับ ของคุณลูกค้ามาการจอเสื่อมนะครับผม เปลี่ยนแพจอไปแล้วครับไม่หายนะครับ ก็เป็นที่จอนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยน จอในใหม่นะครับ อันนี้ก็หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้นะครับหลังจากที่ เปลี่ยนแพจอไปแล้วนะครับ ก็คือ จากอาการไม่ติดเลยก็ติดมาแต่คือเป็นจอขึ้นเส้นนะครับ ก็คือจอเสียด้วยครับ ก็คือต้องทำการเปลี่ยนจอใหม่ครับ ถึงจะใช้ได้ปกติ ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้หน่อยนะครับ มีทั้งหมด 8 สาขานะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เรื่องการเปลี่ยนจอนะครับผม ก็มีสาขาเมกะบางนานะครับผมเทอมินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผมเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ผมไอฟิลบางนานะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาจันทบุรี สาขาใกล้บ้านนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นอัปเดตลง อัปเดตเช็คแบตเตอรี่เป็นอะไรก็สามารถรอได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช่างก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ